As you wish.
สวัสดีค่ะ พวกเรา iWish ค่ะ
การ์ตูนค่ะ จริงจังค่ะ
ซาชิโกะค่ะ
สมัยค่ะ
ไตเติ้ลค่ะ
เชอรี่ค่ะ
น้ำค่ะ
อยากให้แนะนำหน่อยครับว่าวง iWish นี่คือมีที่มาที่ไปยังไง มีคอนเซ็ปต์วงยังไงบ้าง
ค่ะวง iWish นะคะ ก็เป็นวงที่ผ่านการออดิชั่นมาจากค่าย MCA Entertainment ค่ะ โดยที่คอนเซปต์ของพวกเราเนี่ยก็คือหญิงสาวแห่งความหวังและความฝันนั่นเองค่ะคำว่า I wish เนี่ยก็มาจากคำอธิษฐานเนาะฉันขอ หรือว่าฉันหวัง พวกเราก็จะเป็นเหมือนความหวังแล้วก็กำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ
เย้
คำอธิษฐานของหนูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
ฟิตเนสมาก
คำอธิษฐานของจริงจังนะคะ ก็คืออยากให้วันหนึ่งมีเวลามากขึ้นค่ะ เราจะได้แบ่งเวลาไปทำงานทำสิ่งที่ชอบ แล้วก็มาซ้อมวง แล้วก็ไปเรียนได้ในหนึ่งวันค่ะทำทุกอย่างให้ครบไปเลยค่ะ
ค่ะส่วนของโกะนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมีอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากขอให้โควิดหมดแบบไปสักที <laughs> ไปสักทีได้ไหมเชิญค่ะ <laughs> เชิญคุณโควิดออกไปนะคะ เพราะว่าพวกเราก็แบบเดบิวต์มาแล้วได้ปีกว่าแล้วเนาะแบบก็เนี่ยค่ะเพิ่งจะได้แบบกลับมามีทำงานหรือว่าออกงานอะไรจริงๆเพิ่งแบบช่วงนี้เลย ใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากทำงานนะคะ <laughs> หมดไปสักทีค่ะ
ค่ะของสมัยนะคะ ก็ขอให้ My Wish ทุกคนอยู่กับ I Wish ไปนานๆค่ะ
คำอธิษฐานของน้ำนะคะ ก็ขอให้พวกเรา iWish มีงานเข้ามาเยอะๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้เจอกับ My Wish ทุกๆคนได้บ่อยขึ้น เนี่ยอย่างงานวันนี้นะคะลอยกระทง Idol Festival 2021 เราได้เจอ My Wish แบบตัวต่อตัวแล้วเรารู้สึกว่ามันเติมเต็มแล้วมันทำให้เรารู้สึกอยากจะทำมันอีก ทุกคนก็จะได้แบบพลังบวกจากเรา และเราก็จะได้พลังบวกซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
ก็อยากจะขอให้พวกเรา iWish เนี่ยอยู่ด้วยกันไปนานๆ แล้วก็
พี่เชอรี่แบบสวยตลอด
แล้วก็ขอให้แบบว่าเราเป็นวงที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ยเดี๋ยว ของไตเติ้ลความตั้งใจเดิมอ่ะตั้งแต่แรกที่คิดไว้ละกัน ก็คือว่าอยากจะให้ iWish นะคะ เป็นที่รักของทุกๆคนไปเรื่อยๆ ตลอดไปเลยค่ะ
สาธุค่ะ อุ๊ยอันนั้นเป็นงานแรกค่ะ ตั้งแต่ที่เราแบบว่าเดบิวต์มาเลยแล้วก็แบบขึ้น stage แล้วก็
เป็นงานใหญ่ด้วย
งานใหญ่ครั้งแรกของแบบ iWish เลยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือแบบพวกเราซ้อมกันหนักมากเนาะใช่ แบบทุ่มเทจริงๆค่ะ เพราะมันเป็น stage debut ของพวกเราเลย แล้วก็จริง ๆ ต้องขอขอบคุณทาง T-Pop เหมือนกันค่ะ ที่เขาแบบให้โอกาสสำคัญนี้กับพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คือเหมือนตอนนั้นนะพวกเรามีเวลาเตรียมตัวกันไม่นานเลยค่ะ ก็เลยต้องซ้อม 3-4 วัน แล้วก็ทำโชว์ intro ใหม่ซ้อมมันเป็นเวทีแรก แล้วพวกเราก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่หลายคนเนี่ยได้เห็น แล้วก็หลายคนก็มาเป็น My Wish จากงานนี้เหมือนกัน
ก็เป็น stage ที่แบบทำให้หลาย ๆ คนได้รู้จักวง iWish มากขึ้นด้วย ก็แบบขอบคุณว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ เลยที่ทำให้เรา
แล้วก็เป็น stage ที่ iWish เติบโตขึ้นด้วยค่ะ
คำตอบดี
จริง ๆ แล้วเราไม่ได้มีหยุดกิจกรรมเลย เรามีคอนเทนต์ที่นำเสนอตลอดในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ ถ้ามีการติดตามเราเนาะมีทั้งร้องทั้งเต้นเนาะแล้วก็เป็น side project
ใช่ค่ะ แต่ว่าตั้งแต่โควิดกลับมาระบาดอีกรอบนึงเนี่ย พวกเราก็ต้องแบ่งกันทำงานเนาะแบบว่าถ่าย 1 คน 2 คน แต่ก็มีคอนเทนต์มาให้ทุกคนดูเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็ต้องทำตามมาตรการโควิด -19 เนาะแต่พอสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ย พวกเราก็มารวมกันได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็จริงๆอ่ะ iWish คือมีสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยหยุดเลยนะคะ ก็คือแบบเรามีเรียนอยู่ตลอด คือจากปกติอ่ะที่เรามีเรียนที่บริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเหมือนแบบเด็กนักเรียนที่เปลี่ยนไปเรียนออนไลน์แทนนะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยเราก็ยังแบบฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆค่ะอยู่ตลอดแม้โควิดจะมาระบาดอีกรอบนึงแต่เราก็ไม่เคยหยุดพักค่ะ
ใช่ค่ะ
เราสู้ค่ะ เราสู้ค่ะ
ตอนนี้ iWish นะคะมี 2 ซิงเกิลก็คืออยากเจอแล้วก็อยากรู้ แล้วก็ซิงเกิลที่ 3 จะตามมา แต่ว่ามากไปกว่านั้นคือเรามี side project ที่ผลิตออกมาก็คือเพลงแอบชอบเธอ แล้วก็กำลังจะมีอีกเพลงหนึ่งด้วย
เจอเธอมานานแล้ว ฉันว่าเราควรมาพบกัน อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ให้หัวใจสองเราได้ไกลกัน
ก็ขอฝากแฟนๆ ทุกคนนะคะ รวมถึงใครนะคะที่สนใจอยากจะมาเป็น My Wish นะคะ <laughs> ให้กับ iWish ก็ยินดีต้อนรับนะคะ รวมทั้งจากนี้นะคะ ก็ขอฝากผลงานต่อๆไปของ iWish ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ กันทางช่องทางโซเชียลมีเดียของ iWish นะคะ
ค่ะ พวกเราก็จะขยันผลิตคอนเทนต์มาให้ทุกคนได้ดูแน่นอนค่ะ
รับรองว่าไม่เหงา
มีมาเรื่อยๆแน่นอน
ติดตามพวกเราได้ทางไหน
ทางไหนคะทางไหนบ้างคะ
สามารถติดตามพวกเรานะคะเพลงหลักของเรา MV ต่างๆ เนี่ยก็สามารถดูได้ใน Channel YouTube iWish Official ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามโซเชียลมีเดียของแต่ละคนได้ด้วยนะคะ ด้วยการพิมพ์ชื่อของเราตามด้วย iWish แล้วก็โซเชียลมีเดียของวงนะคะ ก็คือ iWish Official ค่ะ